พระอาจารย์ครับ การเผยแผ่พุทธวจนะเนี่ยครับ มันจะสวนทางหรือว่ากับประเพณีนิยมที่เรา ได้ปฏิบัติมาเป็นพันๆปี ถ้าหากว่าเราไปเผยแผ่พุทธะซึ่งเป็นพุทธวจนะจากพระโอษฐ์
อ่าฮะ
มันก็จะสวนทางกับ ขนบธรรมเนียมประเพณีที่เคยมีมาเป็นพันๆปีที่เช่นว่าการสวดพระอภิธรรมศพ ที่ชาวพุทธในประเทศไทยปฏิบัติกันมา
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าหากว่าเราจะไม่ให้มีสิ่งนี้ ตามพุทธวจนะ
อ่าฮะ
มันก็จะสวนทางกับความเป็นจริงที่มีอยู่ในขณะนี้
อ่าฮะ
และอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่น ชาวจีนในประเทศไทยของเรานี้
อ่าฮะ
เมื่อมีการ ทำศพเขาจะเผา กระดาษเงินกระดาษทอง
อ่าฮะ
ให้กับบรรพบุรุษ ถ้าหากว่าเรานำพุทธวจนะ ไปใช้คือมันไม่ถูกต้องมันไม่มีในพุทธวจนะและประเพณีที่เราทำมานั้นมันจะสวนทางกันหรือเปล่าครับ
อ่าฮะ ท่านต้องชี้ให้เขาเห็นว่าเขาอยากได้ความจริงหรืออยากได้ความไม่จริง แต่ก่อนเชื่อว่าโลกแบน ทุกวันนี้ท่านยังเชื่อว่าโลกแบนอยู่ไหมล่ะครับ เพราะมันพิสูจน์ได้แล้วว่าโลกกลม ผมทิ้งประเพณีไม่เดิมไม่ได้หรอกผมต้องเชื่อว่าโลกแบนก็โลกมันกลมแล้วอ่ะ ใช่ไหม มันอยู่ที่ว่าของจริงของปลอมเขาคิดว่าเผากระดาษแล้วมันได้ผลแต่พระเจ้าบอกไม่ได้ผล แล้วอย่าลืมว่า ประเพณีของคนทั้งโลกมันเปลี่ยนแปลงตลอดมันไม่อากาลิโกนะครับ สิ่งที่เป็นอากาลิโกมีของตถาคตผู้เดียว ใช่ไหม อากาลิโกไหมล่ะ ทำไมชายไทยเนี่ยใส่เสื้อ ต้นรัตนโกสินทร์ไม่ใส่เสื้อทำไมไม่รักษาประเพณีเดิมเอาไว้ล่ะเปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดอนิจจังไม่มีอะไรคงที่เลย ภาษาก็เช่นเดียวกัน ภาษาสมัยรัชกาลที่ห้าสมัยรัชกาลที่หนึ่งท่านลองไปดูสิ ท่านอ่านอ้าวมันคนละเรื่องเลยนะมันภาษาไทยเหมือนกันนะ ทำไมไม่รักษาไว้ล่ะราชบัณฑิตสมัยนั้นก็มีทำไมทำไมเปลี่ยนแปลงอ่ะเอาแค่ราชบัณฑิตในปัจจุบันภาษายังเปลี่ยนเลยสมัยเราเด็กๆอ่านว่าสมดุลมาอีกแล้วสมดุลนะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดครับ ประเพณีมันมันไม่มีหรอกที่ว่ามันอากาลิโกครับทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงแต่อริยประเพณีประเพณีของตถาคตนั้นอากาลิโกและมันคือความจริง แล้วท่านจะเอาของปลอมหรือของจริงให้เขาล่ะครับ เรา เป็นลูกศิษย์ใครครับ เรารักษาข้อวัดใคร เรารักษาประเพณีท่านทราบไหมว่าประเพณีนั้นใครบัญญัติใครเป็นเจ้าของใครเป็นศาสดาหาตัวไม่ได้แล้วรักษาอยู่ทำอะไรครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ก่อนผมไม่ทราบผมก็เออเอาทำก็ทำน้ำมนต์ก็ทำไปบางสกุลก็ทำไปนะตามประเพณีแต่พอเรามารู้เอ้าไม่ใช่ของพระเจ้าเออแล้วเราไปรักษาให้ใครวันนี้ <laughs> เริ่มงงตัวเองเอ๊ะเรามาบวชในธรรมวินัยของพระเจ้าแต่เราไปรักษาให้คนอื่นเออก็งงเหมือนกันนะ และการที่เรามาเป็นภิกขุในธรรมวินัย เราเพื่อทำให้คนเขาฉลาดขึ้น ให้เขารู้ธรรมวินัยให้เขารู้ความจริงไม่ใช่ให้เขาจมอยู่กับมิจฉาทิฏฐิอยู่อย่างเดิม เราต้องมีความอาถรรพ์ชี้แจงให้ว่าสิ่งใดได้ผลสิ่งใดไม่ได้ผลค่อยๆบอกให้เขาทราบ ถ้าเขารู้ความจริงแล้วผมว่าไม่มีใครอยากได้ของปลอมหรอกครับเขาอยากได้ความจริงกัน ผู้เจ้าอุปมาตรงนี้เหมือนบุรุษตาบอดแต่กำเนิด ถูกเขาลวงด้วยผ้าขาวเนื้อดี มาตลอดเลยแล้วเที่ยวป่าวประกาศว่าฉันกำลังห่มผ้าขาวเนื้อดีแต่พอมีหมอมาผ่าตัดลูกตา ให้เขาตาดีขึ้นมาเขาเห็นว่าผ้าที่เขาห่มเนี่ยเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นสกปรกมากเลย บุรุษคนนี้ทิ้งทันที แล้วจะหมายมั่นบุรุษที่ให้ผ้าเขายังไงแทบจะฆ่าทิ้งเลยมันหลอกเรามาตลอด ถ้าวันหนึ่งเนี่ยญาติโยมเขารู้ความจริงว่าเอ้ยสิ่งที่เราสอนเขาเนี่ยรดน้ำมนต์ว่ามันได้ผลเนี่ยเธอจะประสบสิ่งที่ดีแล้วเขารู้แล้วว่าพระเจ้าไม่เคยสอนแล้วแถมยังบอกเป็นเดรัจฉานวิชาเขาจะโมโหเราไหมเนี่ยเราหลอกเขามาตลอดเลยไม่ยอมบอกความจริง ถ้าท่านบอกความจริงสิว่าเอออาตมากำลังทำน้ำเดรัจฉานวิชานะใครศรัทธาปริพาชกลัทธิอื่นก็มาเอาใครศรัทธาพระเจ้าอย่ามาเอานะ ถ้าเราพูดความจริงอย่างนี้เขาก็แยกศรัทธาได้แยกที่จะเชื่อได้ เท่ากับเราไม่กล่าวตู่ศาสดาด้วยถ้อยคำมันไม่จริง ใช่ไหมเราซื่อตรงเราตรงไปตรงมาอะไรจริงเราก็บอกจริงอะไรใช่ของพระเจ้าเราก็บอกของพระเจ้า นี่ไม่ใช่ของพระเจ้าแต่เราชื่อพระเจ้าไปน้ำพุทธมนต์นะอ่ะ ก็กล่าวตู่ศาสดาสิมันน้ำเดรัจฉานวิชาน้ำมันตะมันตา เป็นความรู้ของพราหมณ์ไตรเพทที่เขาเชื่อว่าร่ายมนต์ใส่น้ำแล้วมันดีแต่พระเจ้าบอกไม่จริงไม่ใช่ของตถาคต เรากำลังโกหกคนอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหม เราก็ต้องแยกแยะครับแยกแยะข้อมูลใช่ไหม ดังนั้นถ้าท่านพูดตรงพูดจริงเออเผากระดาษมันเป็นประเพณีนะโยมจะทำก็ทำแต่พระเจ้าบอกมันไม่ได้ผลนะถ้าอยากจะได้ผลทำจิตให้สงบนะตั้งจิตอยู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วก็อุทิศบุญกุศลไปแผ่เมตตาไปคนตายจะได้รับผลถ้าเขาศรัทธาพระเจ้าเขาก็จะทำตามพระเจ้าทันทีแล้วเขาจะวางทิฏฐิที่ผิด แต่เราดันไปการันตีให้เขาว่าโอ้ได้ แล้วเราก็แต่งเครื่องแบบลูกศิษย์พระเจ้ามันก็เลยไปกันใหญ่ครับ เขาพอเข้าใจไหมครับ